ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX ทู นะครับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับผมจากซองเปา True Money นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากรับเงินฟรีนะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่างละเอียดนะครับย้ำเลยนะครับผมว่าดูให้จบอย่างละเอียดห้ามกอแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมกรอกเบอร์ไปตรงนี้นะครับแล้วกดรับซองอังเปาทันทีนะครับก็จะได้ wallet มาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูวิธีการรับเงินฟรีกันเลยนะครับผมไปดูวิธีการทำขั้นตอนแรกกันเลยนะ
นี่นะครับผมต้องมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับสำหรับนะครับผมการรับเงินนะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับผมมากดเพิ่มเพื่อนด้านบนนะครับผมตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมค้นหานะครับที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับผมก็มาใส่นะครับทุกคนจำแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับผม แอดแบบนี้นะครับ ห้า ห้า สี่ I C M Y แล้วก็ Z พิมพ์ตามนี้นะครับให้ครบทุกตัวนะครับทุกคนก็สามารถพิมพ์ตามนี้นะครับผม stop ไว้หรือว่าจะเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็มากดค้นหาด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะครับจะเห็นนะครับผมแชท True Money Wallet ตรงนี้นะครับกดที่คำว่าแชทไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่เราเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นก็สามารถพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับพิมพ์สวัสดีก็ได้นะครับสำหรับไลน์นี้นะครับผมก็เป็นไลน์นะครับผมสำหรับการสุ่มแจกนะครับผมซอง Wallet ฟรีของช่อง BNX ทู แล้วก็บวร เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปทุกจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี นี่นะครับผมก็สามารถอ่านได้นะครับก็คือนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอก keyword นะครับให้ทุกคนมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับผมด้านล่างนะครับถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับผมพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมบอกนะครับแล้วกดส่งไปนะครับจะมีลิงก์ซองเปา True Money Wallet ส่งกลับมานะครับง่ายๆแค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมกับไลน์ตัวนี้นั่นเองนะครับก็นะครับผมที่สำคัญก็คือดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผม แล้ว keyword นะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามนะครับผมตอนต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมวิธีการรับเงินฟรีกันเลยนะครับ
ก็ถึงนะครับผมเวลาที่ผมมาบอก keyword แล้วนั่นเองนะครับสำหรับ keyword นะครับทุกคนให้ท่านผู้ชมมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับตรงแชทนั่นเองนะครับ พิมพ์นะครับผมให้ครบแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้าผิดนะครับก็จะไม่มีลิงก์อังเปานะครับแล้วถ้าผิดนะครับผมข้อความมันก็จะขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะครับตามที่บอกไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน เลยบอกทุกคนนะครับผมให้ตั้งใจดูนะครับแล้วก็ห้ามกอนะนี่นะครับพิมพ์ไปตามนี้นะครับ ดี แปด เอช เอ โอ เจ็ด คิว ไอ เอ็กซ์ เอช เอส ที คิว ไอ ดี หนึ่งนะครับ พิมพ์พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับทุกคนผมก็จะตัดตัวออกเหมือนเดิมนะครับ จะไม่เอาเลขนะครับผมนี่นะครับ ลบเลขออกไปให้หมดเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ลบแบบนี้นะครับ กดส่งไปนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับทุกคนนี่นะครับผมจะเห็นเป็นลิงก์สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์อั่งเปานั่นเองนะครับ สามารถนะครับผมเข้าไปรับ Wallet ได้เลยนะครับ ทุกคนประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับ ใครดูจนจบนะครับ ผมจะเข้าใจนะครับว่าทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ แล้วนี่นะครับมีอีกซองหนึ่งด้วยนะครับ ผมตามที่บอกตรงนี้นะครับ สามารถอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ทุกคนใครที่ไม่ทันไม่เป็นอะไรนะครับ ก็นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งนั่นเองนะครับ ถ้าใครกดกระดิ่งนะครับ ผมมันก็จะแจ้งเตือนให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้ทันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ทุกคนถ้าหมดแล้วก็จะหมดเลยนั่นเองนะครับ ที่สำคัญ keyword เปลี่ยนใหม่ทุก อี พี นะครับ ต้องมาติดตามนะครับผมตอนต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ